สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมณัฐพงศ์พร้อมจิตจากสมาคมพัฒนาเครือข่ายองค์กรชุมชนในนามของ Viteetai variety เสรีทางความคิดอิสระทางการสื่อสารเพื่อการพัฒนาตนเองและสังคม วันนี้พาท่านผู้ชมนะครับ มาที่ริมแม่น้ำมูลพร้อมกับคุณพ่อเกษมศักดิ์
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับผมเกษมศักดิ์แสนโภชน์อดีตผู้ว่าการจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้รับประทานสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์วิถีสุรินทร์วันนี้เรามาที่ริมฝั่งแม่น้ำมูลเพื่อมาดูข้าวดูอะไรต่างๆเนี่ยครับ
ข้าวข้าวสวยงามมากแต่มันมีอันนึงนะคุณพ่อ
ครับสวยงามมากครับครับครับผม
ขณะที่เราเดินมาเนี่ย เราได้เห็นบางเรื่องที่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านคงงง
เราเห็น
เรามาเห็นเจ้าของพื้นที่นะครับ นี่ว่าจะมาคุย
สวัสดีครับพ่อใหญ่ครับ ผมผมอดีตผู้ว่าสุรินทร์เอ่ออดีตผู้ว่าสุรินทร์
เล่า ท่านอดีตผู้ว่า
ชื่อเกษม
ครับครับ
เออ
ศักดิ์
จำกันได้อยู่เนาะ
แสนโพธิ์มันท่วมมันแล้วครับครับมันท่วมมันแล้วผมเห็น
บ่เย็นหรอกเขาแล้ว
ต้องต้องขี่รถไปทางพุ่นจังมันเป็นทางพุ่น
แล้วแล้วแล้วนานาข้าวเนี่ยอยู่ตรงไหนครับ
ครับบอกยังไงอยากอยากเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ยกยกคำนั่นแต่ถนนแล่นไปได้
ฮะ
อยากอยากเบิ้งเผาทาน
ไม่ตอนนี้ไปดูข้าวยังไม่ได้ตอนนี้อยากดูว่าเนี่ยไอ้ไอ้ที่เราเผาถ่านเนี่ย
เผาทาน เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ถามว่าพ่อใหญ่เอาไม้มาจากไสนี่
มัน เออเอาไม้มาจากไหน
มีแต่ไม่ซื้อ
ไม่ไม่ชื่อเขาครับ
ไม่ซื้อ
ซื้อ
เออ
ทำ
จากไหน
เอามายังไง
ไร่ทำนาครับ
ซื้อแถวแถวหมู่บ้านเฮานี่เลย
ตันเท่าไหร่กิโลเท่าไหร่
ไม่เขาไม่โค่จบแน่อย่างนี้ครับ
เขาแบบเขาซื้อเป็นรถเหมากันเป็นรถเหมา
เออ
รถหนึ่งเท่าไหร่
เป็นต้น รถหนึ่งสมมติว่าผมไปซื้อต้นมัน
สวย
ได้ผมก็เลื่อยกับพวกนี้ไปซื้อเป็นรถบัดนี้
อ๋อ บ่
รถหนึ่งเขาตีสองพัน
สองพัน
โอ้สองพันอย่างผมซื้อ
สองพันเรามาเผาทานได้หลายในรถหนึ่งนี่
เนี่ยถามมึงคนเดียว
ไม่อย่างนี้เนี่ยผมว่าไม้สะเดาใช่ไหมเนี่ย
ซื้อหยัง
ไม่สะเดาไม่สะ
ไม่ถ้าเลื่อยเป็นแผ่นเป็นแว่นมัน
อันนี้มันไม่อย่างนี่ไม่
ไม่สะเดานะนี่
ไม่จะเดาครับ
สะเดา
อ๋อไม่ซื้อ
ไม่แล้วไม้สะเดานี้ไม่เราไปเลื่อยทำอย่างอื่นไม่ดีอะ
ซื้อแล้ว ซื้อแล้วตัด ซื้อซื้อแล้วตัด
บางเดือนเขาก็ให้เขาตัดมาขายครับ
อ๋อ
ครับ
แสดงว่าเราเราจะอยู่เผาตรงนี้ตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย มีกี่เจ้าครับตรงนี้หลาย
วิ่งสาม
อ๋อแสดงว่าไม้นี่ไปซื้อเองและเขาเอามาส่ง
ครับบางเดือนก็ไปตัดเจ้าของเนี่ย
ซื้อเองไปจ้างคนตัด
อ๋อ
จ้างรถขนมาอีก
ซื้อเป็นปลาครับ
จ้างรถคนมาอีก
ไม่แล้วพอเผาเสร็จเราไปส่ง
เออ
เอ้ยแล้วแล้ว
ไหนครับ
ก็ส่งเสียชุดพ้นนี่แหละชาวบ้านเนี่ยครับคนละหาถุงถุง
ไอ้
มาใช้เรือน
รถหนึ่งสองพันเนี่ยเผาเผาเราได้ทานหลายปานใด
โอ้ยมันสองสองพันบ่ได้ดอกเพียละห้าหกพันครับ
พอเอาไป
โอ้โหนี่
ใส่ไอ้
เอ้ยเรานึกถึงนี่ไหมไม้สะเดาไหม
รถหนึ่งซื้อมาสองพัน
ครับไม่จะเด้าเลย
ไม่ทำไมถ้าเราไปเลื่อยทำโต๊ะทำอะไรไม่ได้เยอะกว่าเผาถ่านหรืออย่างไม้สะเดา
มันก็ได้อยู่ครับ
เออเขาก็
อาชีพอาชีพจังซี่ครับเฮ็ดจังซี่เลยครับ
เฮ็ดไว้เฮ็ดมาดูหรอ
อ่า
ไอ้หลายปีแล้วครับต้องสามปี
เออนี่เทคนิคอ่าเทคนิคเป็นยังไงเอาเขานี่เตาเอามีมีเทคนิคอย่างนี่
เอาไม้ใส่แบบปั่น
ปั้น
หมายถึงว่าไอ้อันนั้นเขาเป็นโบกวะเนาะเออเนี่ยเป็น
ลูกลูก
แบบเดียวกันนั่นแหละ
แบบ
ลูก
อ่า
เดียวกัน
เดียวกัน
มันหัก
เป็นปูนใช่เอ้ยเป็นดินเหนียวบ่
ดินเหนียวดินขี้ต้มเหยียบ
เป็นดินเหนียวครับ
อันนี้เฮ็ดไปถาวรเลยบ่
ดินแห้งๆแล้วไปเหยียบ
ก็บ่ถาวรเป็นเลยดอกครับ
ย่ามเปิดเอานี่เห็นว่าครับนี่พ่อนี่
บ่ บ่
ย่ามนั่นน่ะก็เปิด
เดี๋ยวถามทีละอย่าง
เออ
อันนี้เฮ็ดไปถาวรเลยย่ำที่เผาก็ยังเอา
ไม่
ไม่เข้าไป
ครับทำไมเขาไปไปแล้วก็
ไม่เข้าไปกับ
แม่นบ่
เราก็ปิด
แล้วก็ปิด
เอาไปแล้วก็จุด
ไอ้ใส่เวลาโดนบ่ได้บ่ดี
เออ
โอ้ยเบิ่ง
มันยังเป็นทาน
เบิ่งเติม
เดี๋ยวมันจะดับประมาณสองอาทิตย์เลยเด้อ
ควรมัน มันหมดบ่หมดแล้วเนาะแล้วก็ต้อง
สองอาทิตย์
เรื่องสูตรยังประมาณสองอาทิตย์สองอาทิตย์ตัว
แล้วแล้วเฮ็ดมาเฮ็ดหน้าบ่
เฮ็ดครับพูดแล้วผมบ้านผมอยู่พุ่นนี่บ้านผมอยู่นี่
หน้า บ้านเย็น
นี่ถือว่า
บ้านหยังเอิ้นว่าบ้านหยัง
อะไรวะกลุ่ม
บ้านนี้บ้านบ้านกีฬาบ้านไฟบ้านทับไทย
กลุ่มคนเผาถ่านตัวจริงนะนี่
อ๋ออันนี้บ้านบ้านศิลา
คนเอาถ่าน
คนเอาถ่านนะนี่ถือว่าคนเอาถ่าน
มันเราทาน
คนเอาถ่าน
ที่นี่ไอ้ไอ้เผาเนี่ยเตาหนึงเนี่ย
อืม
ขายได้เงินหลาย
ประมาณสองพันกว่าบาท
เอาสองพันกว่าบาทเท่ารถซื้อมารถคันหนึ่งเนี่ยซื้อไม่มารถคันหนึ่งเผาได้จักเตาเผาได้จักเตา
สองพัน ได้จักเตา
ได้เตาเดียวแล้วครับ
เฮ้ยเอาเราซื้อสองพันเฮ้ยซื้อพันเดียว
ได้กำไรพันหนึ่งเอา ซื้อมารถละพัน
เดี๋ยวพันหนึ่ง
อ๋อเผาได้สองพัน
เดี๋ยวกำไร พันหนึ่งเท่านั้นแหละครับ
ก็ ถือว่าเทิงหนึ่ง
ขอบคุณหลาย ๆ ครับเดี๋ยวจะไปต่อมันจะคำแล้ว
เฮ้ยว่าดีครับ ครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับครับซื้อยังล่ะซื้อยัง
คือยากครับ
ครับเอาซื้อยา
ครับ เดี๋ยววันหลังจะพาท่านผู้ชมมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ
อันนี้แหละ ซื้อทิ้งครับซื้อทิ้ง
ในนี้
ผมชื่อเกษมศักดิ์
ก็จะมีวิวมีอะไร
อดีตผู้ว่าเคยได้ยินชื่อว่าเห็นอยู่เนี่ย
อืม
ว่าว่าจะมาหาเสียงโสโต้โสโต
โอ้บ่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 
อ้าวถ้าอย่างนั้นวันนี้ท่านผู้ชมครับขอลาท่านผู้ชมไปในบรรยากาศของคนเอาถ่านนะครับว่าหลังเจอกันใหม่เราจะมา
ท่าน เรามา ผมสนใจเรื่อง เรื่องไอ้ เอาเรื่องน้ำมาบ่
พามาดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้
ไปไปขี่รถไปสายนั่นไปเบิ่งบางจะงาม
ลากันแค่นี้ครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์
มันจะแป้นเป็นทงหน้า
บ่บ่มี
อันนี้เป็น
Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะไปเบิ่ง บ้านกระเบื้อง